พี่เนาะเมื่อน,นี้เฮาสิไปขุดมันแท่งไปขุดแทงกับปลาเออนี่ก็มีอันนัน้นมีคนไปแล้วสามคนเนาะไปกับเขานะเขาไปกับเขาสามคนเนาะห,ห,หัวหินได้บอกเนี่ยเราไปเจอกันอยู่หอดปตาแสงเดี๋ยวสิสรุปว่าสิไดร์สายทำได้ไดดตายมาบอกตาขุด,ดุดได้เติบโต้ะเบิ่งคนงไดร์สายผิด เดินห <ừ. S 1> ่างกัตาคงจะผูกมันจะหังงาเนาะเบิงมันจะวางงานมันจะเงียบตาเขาเบื่อนงคุ้เจอเกะอย่านเยนี่คเดวยคนนได้รยนี่ิเตกอันนี้คุดบุได้บุได้มูมาหอนลาตาหนีรับ

มาทาเบิ่งตอนมาทาเบิ้งได้เตรียมเบิ่งด้วยดีแม่น่าสลอดเอนถ่ายก็มาหอหน้าคนอีเนาะหน้ากินหอโอ้ยกินขอนเลยวะเหนเนาะเนาะอาอตั้เขา ก็คนอื่นจะี้สเน้จิตไปเบิ่งกระชอบิตายเดยวขาไม่แต่ปลาอก็ร่างสีขีเหือกเมื่อคำหนาจังเต้น้องประสิตายอยู่ปลาล้เต้ยมันก็ตีตายคนฟวงดีหาจิตขอเหไปกล่างขี้เหือขาน้องแหละเือกกรอเถือนน้อง ทีเบิ่งเบการอะไรีเบิรนตอนตกมันแจ่งยังเลยนะยังี่เบินการเรจะไปกินโซ่หรือว่าที่สนกัน